สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องท่า walk out front ค่ะ ลักษณะของท่า walk out front นะคะ การที่เราจะทำเนี่ย เราจะต้องกลับหัวตัวเองก่อน ก็คือเอาเท้าไว้ด้านบน ส่วนเอาหัวเนี่ยไว้ด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะฉีกขาค่ะให้เป็น 180 องศา เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะค่อยๆ วาดขานะคะ กลับเข้ามาให้อยู่ในระดับเดิมค่ะ โดยส่วนสำคัญของท่านี้นะคะ เราก็จะต้องทำการ sculling อยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ว่าตัวของเราเนี่ยสามารถลอยอยู่บนน้ำได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ไปดูคลิปกันก่อนเลย โดยท่านี้นะคะสามารถพัฒนากล้ามเนื้อขาของเราให้เกิดความแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่น เพราะว่าเราจะต้องทำการกางขาให้ได้ถึง 180 องศาถึงจะทำท่านี้ได้ค่ะ เหตุผลที่เลือกท่านี้นะคะ เพราะว่าท่า walk out front เนี่ยเป็นท่าที่เราจะต้องทำการฝึกฝนแล้วก็ใช้ความชำนาญเป็นอย่างมากเลยจนกว่าที่เราจะสามารถทำท่านี้ได้อย่าง perfect นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำท่านี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเนี่ย ก็คิดว่าท่า walk out front ก็เป็นอีกท่วงท่าหนึ่งที่งดงามแล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ